ประดับบ้านเราให้เกิดมงคลนะคะ มังกรคู่หงส์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ด้วยกันแล้วทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ผู้ชายก็จะเปรียบเหมือนมังกรส่วนผู้หญิงนั้นก็จะเปรียบเหมือนหงส์สามารถเอาไปประดับข้างฝาได้นะคะ แล้วก็นุ่งได้ เพราะว่าเราไม่ได้เขียนทองนะคะ ชิ้นนี้งานสวยนะคะ เป็นงานที่เป็นมงคลด้วย เป็นงานที่ได้มาตรฐานนะคะ ชิ้นนี้ราคาก็ลดลงเช่นกันนะคะ แต่ก่อนก็จะขาย สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ เป็นงานที่น่าเก็บ น่าสะสมมาก งานมงคล การทอนั้นก็สวยงามมากๆ มาดูชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นลายโฮลโปรนะคะ เป็นงานชั้นครูทอ มีหน้านางที่งดงาม ส่วนตัวยืนนั้นก็จะเป็นไหมทองนะคะ นิ่มพริ้วมากๆค่ะ งานสวยได้มาตรฐาน เพราะว่าเป็นงานชั้นครูราคาก็เท่ากันนะคะ วันนี้ไม่ได้อ่าขายแพงนะคะ เพราะว่างานเป็นงานที่ได้มาตรฐาน
เป็นงานที่สวยและได้มาตรฐานและการมัดลายนั้นยากมากค่ะ ไม่ว่าลายปลาหรือว่าลายมังกรคู่หงส์นะคะ และก็ลายโฮลเพราะเป็นงานที่สวยงามมากๆ ราคาขนาดนี้ไม่แพงนะคะ ปกติแล้วก็จะราคาแพงกว่านี้นะคะใส่ ซื้อมาขายไม่ได้ก็สะสมไว้เพราะว่าเป็นงานที่ได้มาตรฐานจริงๆนะคะ เผื่อว่า เอฟ ซี สนใจก็แบ่งปันกันได้ ราคานั้นสายก็แจ้งไว้ที่คลิปแล้วนะคะ งานสวยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ สาม ชิ้นนี้สายชอบมากๆค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นงานที่น่าเก็บมากๆ มีหน้านางชายคลุย สามารถใช้งาน หรือว่าประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยนะคะ
สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
Lost in your eyes,
งานวันนี้เป็นงานที่หลงรักเลยนะ
under your spell.
คะ
Oh, it's like we've always known it.
งาน สวยมากๆ มีหน้านางชายขลุ่ย เป็นงานหกตะกอทุก ชิ้นงานนะคะ
Even though it's new, I can already tell.
สอบถาม มาได้นะ คะ
Oh, that this feeling.
ขอบคุณ สำหรับการเข้ามารับชม